สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่หวีเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ พอดีเพิ่นฝันเกี่ยวกับพอต้อง บอกว่าซื้อเลขบ่ได้ให้เลขสามโตวแม่หวีไปซื้อนะครับ ลองไปติดตามครับว่าแม่หวีคือฝันเกี่ยวกับพอต้องเพิ่นบ่ได้พ้อกันโดนแล้วนะครับ กับฝันเกี่ยวและให้แนวทางมาก็ลองไปติดตามรับชมกันครับ
ฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยแต่ก็บ่ได้เว้ากันกับเพิ่นเด้สองสามมื้อมานี่
สวัสดีครับเอฟซีแฟนช่องนะครับมื้อนี้มาเลย มาขอแม่หวีนะครับเด้อมันว่าฝันแปลกนะครับเราลองไปติดตามนะครับแม่หวีฝันว่าจังไดคือว่าฝันแปลกแท้นะครับ
แม่นแต่ว่าพ่อใหญ่ เออ อันฝันได้ความฝันฝันว่า ไอ้พ่อใหญ่ต้องเพิ่นฝันว่าในความในความฝันเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ให้ไปหาซื้อเลขให้เพิ่นแหน่
อืม
ตัวเดียวเลยเพิ่นให้ไปซื้อให้เมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนเนี่ยยังว่าเออคือฝัน
อืม
คือฝันเห็นเพิ่นบ่เคยฝันเห็นเล่าจักเที่ย
อืม
แต่ว่าเรื่องได้คุยกันก็ได้คุย แต่ว่าบ่ได้คุยเรื่องเลขเด้
ครับ
ก็ทักทายกันธรรมดาหรือเฮาเป็นแม่ค้าไปซื้อของซื้อหยังจังซี่นะแต่ว่าบ่เคยไปคิดอีหยังได้จังได๋ไปฝันเห็นเล่านะ
เออ เมื่อคืนเนี่ย
แม่น
มาฝากเข้าซื้อเลข
เพิ่นฝากเพิ่นบอกว่า มีเลขมักอยู่แต่ว่ามันซื้อบ่ได้เพิ่นเลยว่าเจ้าซื้อได้ข่อยฝากเจ้าไปซื้อแหน่เด้อยายหวีเจ้าซื้อให้ข่อยได้บ่ในความฝันนั่น
อืม
ก็เลยรับปากเพิ่นก็เลยไปซื้อแต่ก็ไปซื้อได้
อืม
ซื้อให้เพิ่นได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ว่าถูกหรือบ่ถูกแต่ว่าในความฝันจำได้ว่าไปซื้อนั่นได้ได้หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
จำแม่นเลยบอกว่าเอาเพิ่นเพิ่นไปหยังคือจังไม่เอาซื้อให้เพิ่นก็บ่ไปหาซื้อเอง
เออเออ
ก็เลยว่า เอ้าเลข มันสิมีอีกอยู่บ่เก้าเจ็ดน่ะนะยายว่าก็
อืม เรียกไม่แล้ว
เออก็เลยก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยจำเลยว่าพ่อใหญ่ต้องให้ไปซื้อเลขหนึ่งเก้าเจ็ดให้
อืม
โชค
เออ แต่ว่าพ่อใหญ่ต้องนี่เราเป็นคนมีมีโชค
แม่นแม่น
ทางนี้
เราคนแม่นทั้งเลข
แล้วแมนแล้วซื้อยามใดเราถืออยู่ตลอดเด้พ่อใหญ่
เออ
ถือเลขดี
แมน
แม่น
ยังว่าเอ้า
สับเปลือนี่ถือเลขดีแท้
คือบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจ้าเกลือมีเมื่อคืนไปฝันเห็น
อืม
ฝันว่าเพิ่นให้ไปซื้อเลขให้บ่ได้ไป
จิ้มไข่ในปากกานะ
เออบ่ได้บ่ได้ว่า
ก็
คืออีหยังเด้
อืมซื้อเพิ่นได้เว้ย
คือ
ซื้อได้
ซื้อได้แต่ว่า
แม่น
แต่ถ้าได้รู้ผลว่าออกบ่ออกบ่
แม่นว่าได้รู้ผลว่าออกบ่ออกแต่ว่าในความฝันนี่คือไปซื้อให้เพิ่นแล้วก็ซื้อได้แล้วก็เอาบิลเลขมาให้เราเลย
ๆแกปากแย่ง
อืม
เพิ่นก็ดีใจเนาะในความฝันเพราะว่าเพิ่นว่า
เออเออ
ปากกระแย่งไหม
เพิ่นเพิ่นซื้อบ่ได้แต่บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง
อืม อืม
แต่ว่าในความฝันเพิ่นก็ว่า
เพิ่นก็เพิ่นอะ
ยายหวีข่อยฝากเจ้าไปซื้อเลขให้ข่อยแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้ในความฝันนั่น
อืม
ก็เลยไปหาซื้อให้เราจนได้
ก็อาจจะเป็นว่าเล่าเอาโชคมาให้แม่หวีก็ได้
แม่น สิคิดประมาณนั้นล่ะคิดว่า
ครับ มันก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นกับพระเด่นพระได้ไปเว้าให้เพิ่นฟังอยู่ความฝันมื้อเช้าพ้อกันอยู่ห้องบ่ได้เว้าให้เราฟัง
เออ เออ บางที่อันเลขแม่หวีอาจตัวนั้นอาจจะเป็นเลข ล่างก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นเลขบนก็ได้เพราะเลขสามตัวเด้
แม่นเพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวนะ
อันเขาได้ที่นั่นมันเป็นแค่เลขสองตัวเด้
แม่น
แต่ว่าเขาตีสามตัวซื้อ
แม่นนะตีสามตัว
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขสามตัวโดย โดยที่เขาไม่ได้ไปตี
แม่นบ่ได้ไปตี เอ้า รวยว่ารวยฝันเกี่ยวกับรถมันมามันก็เป็นหนึ่ง
แมน
ของของรวยหนึ่งเจ็ดมันมาอันนี้ของยายเป็นเลขสามตัวเป็นหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่ง เออ นั่นแล้วก็ว่าแน่แล้ว
นั่นแหละ
เขาก็เลี้ยงไม่ก็ได้มั่ง
ก็บ่ได้ว่าเฮาคุยเรื่องเลขเรื่องหยังเฮาไปฝันไปนั่นบ่แม่น
ครับ
เพราะว่าเฮา ยามหลับยามนอนนี่มันก็บ่ได้คิดอีหยังอยู่แล้ว
เออมันถามบ่อยเนาะความฝันเนาะ
แม่น นอนหลายฝันหลายคือเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงกับว่าเฮาสิไปงมงายขนาดนั้นเนาะ
อืม อืม มันฝันก็ต้องว่าฝันเนาะ
แม่นบ่ลุง อืม อ่ะนั่นล่ะ
อืม ครับเดี๋ยว
ก็ มีซ้ำนี่ล่ะเรื่องฝัน
อืมเดี๋ยวฝัน
บ่ได้ไปฝันแบบมั่วซั่วเด้ฝันแบบเป็นเรื่องแค่ว่าฝากเงินกันไปซื้อเลข
แม่นแม่น ครับ
ประมาณนี้ล่ะ
อืม ก็ลองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแม่วีฝากฝันวันตีได้เลย
ช่วงตีสาม
ตีสามมื้อคืนล่าสุดเลยเนาะ
แม่นเมื่อคืนล่าสุด
สิบห้า
แม่น
ฝันคืนวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบหก
แม่น
เด้อพี่น้องเป็นเสาร์ที่ เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบหกนะครับเพิ่นฝันคืนวันที่ยี่สิบห้า ก็ฝันประมาณตี
ตีสาม
ตีสามเอ้าตีสามแม่นได้อล่ะจักเอา
ตีสามตีสามเลยล่ะเพราะว่า เพราะว่าหุ่มเมื่อขึ้นมานี่มันช่วงเที่ยงคืน
อืม
พอฝันแล้วแล้วตื่นขึ้นมามันก็อยู่ ตีสาม ตีสามสิบสามนาทีคือสิเป็นคนเบิ่งเวลาตลอด
อืมเพราะว่าต้องลุกมาเฮ็ดกับเขาวน้ำเนาะ
แม่นลูกเฮ็ดกับข้าวเฮาต้องต้องประเมินว่าเวลาของเฮาประมาณนี้เฮาจังสิเฮ็ด
เอานะครับก็สรุปว่าแม่หวีนะครับในวันนี้นะครับ เพิ่นฝันว่าพอต้องนะครับฝากซื้อเลขเด้อพี่น้อง เลขเพิ่นฝากขึ้นหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ
จะเบิ่งเป็นตัวใด
หมอรวยกระตัดให้หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด
อันนี้
แม่หวีให้เน้นเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้อง
อ๋ออ๋อ
ในความฝันนี่เพิ่นซื้อให้พอต้องจนได้นะพอต้องดีใจนะครับ ว่าได้
คือสิเป็นเจ็ดเจ็ด
ในชีวิตจริงนี่พ่อต้องก็เป็นคนที่มักจะถือเลขประจำนะครับแม่หวีบอกว่าพ่อต้องนี่เป็นคนมีโชคเนอะเลยเนาะ
แม่น
เป็นคนถือเลขประจำนะพ่อต้องเนาะ
แม่น
นะครับ เพิ่นให้มาตัวนี้นะมาฝากแม่หวีซื้อนะครับ บ่รู้ว่าคือบ่ซื้อเองนะครับ ในความฝันเนี่ยแม่หวีก็สงสัยอยู่นะซื้อได้ ซื้อได้จะได้ไปให้กันนะครับ จนพอต้องดีใจว่าถืออีหลีนะครับ ว่าได้อีหลีดีใจหลายนะครับ เอาแม่หวีเพิ่นก็ งวดนี้เพิ่นก็มาแบ่งนะครับแนวทางนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเด้อนะครับเลขโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
แม่นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแม่หวีในวันนี้ขอลองเบิ่งพี่น้องนะครับก็สิมีเลขฝันที่มันมักกะทังคือเลขอีปิงเลยเนาะ
แม่น
เลขอีปิงนี่คือห้าแปดแปดห้าเลยเนาะ
อืม
แล้วก็มาฝันโค้งสุดท้ายนี่เป็นเลขพอต้องฝากซื้อ หนึ่งเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับสำหรับแนวทางแม่หวีงวดนี้บ่หลายโต เลขอีปิงนี่เขาตีสามตัวซอยเสียเลยเนาะ
แม่น
ที่จริงแล้วอ่ะแม่นเลยบางทีคือแปดห้ากับห้าแปด
แม่นแค่นั้นล่ะคือเป็นเลขสองตัวแปดห้าแปด
เออ แต่ว่าสามตัวนี่นายเป็นเลขพอต้อง หนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางแม่หวีนะครับโค้งสุดท้ายเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมักก็จัดไปนะครับสำหรับแนวทางแม่หวีงวดนี้เพิ่นฝันจำได้ถึงสองเทียสามเทียนะครับ ก็สิเป็นว่าดวงเพิ่นเขาเขาเคยบอกกันเรื่องว่าครบรอบปีเดือนดวงเจ้าสิเขาเนื่อยเนาะ
แม่น
แต่แม่นี่ดีได้สังเกตเราเริ่มใกล้มากเราจำแม่นแล้ว
ส่วนมาก ช่วงเข้าพรรษาสิ ถือเด้
อืม
ช่วงเข้าพรรษา
อืม
ช่วงเข้าพรรษานี่สิเป็นช่วงที่ถ้าถ้าซื้อเลขนี่สิถือ
สิมักแม่น
แม่น
เอานะครับขนาดสิแม่นเพิ่นแม่นว่า
เพราะว่าเคยถือเคยถือในช่วงเข้าพรรษา
อืม
ถือดู
วันนี้บ่บ่ให้พลาดเลยเนาะ
แม่นแม่นบ่ให้พลาดเลย
ไม่ให้พลาดไม่ให้พลาดนะครับ ขอบคุณแม่วีหลายที่แบ่งปันแนวทางครับฝันดีทั้งได้กับบ่แพงมีแต่แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดมีโชคมีชัยก็ต้องคอยว่ากันเนาะ เอฟ ซี ทางช่องเขามีแต่ผู้มีน้ำจิตน้ำใจดีนะครับก็ ต้องคอยช่วยเหลือแม่หวีนะครับให้มีโชคมีชัยนะครับ สำหรับแนวทางแม่หวีว่าบ่แพงนะครับฝันได้จังใดก็มาแบ่งปัน ในงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับเป็นเลขพอต้องเป็นเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่น พอต้องฝากซื้อเลขนะครับเพิ่นบอกว่าไปซื้อเลขให้แน่นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับพอรวยก็ตัดให้หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับแต่ส่วนตัวเน้นของแม่หวีนี่คือ สิบเจ็ดนะครับกับเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องคอยโชคให้มานำแม่หวีในงวดนี้ก็สรุป กับประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับความฝันของแม่หวีฝันโค้งสุดท้าย ฝันว่าพอต้องฝากซื้อเลขครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับไปโชคให้มานับกันสุขุสุขคนนะครับ
นี่เด้อนางเอก
สำหรับในทางแม่หวีฝนตกแม่หวีไปว่าไรกันเล่นหนังเศร้าผมคุยกันพอดีก็ได้เลขครอบนะครับโอ้ช่วงช่วงมันมัน อ่าฝนผ้าโชคไม่ต้น
เอาไปตัวรถจักสิเขาอันใด
อืม ฝนมาตกแม่นพอกันนะเนาะแม่หวีเนาะ
แม่น
อืมถ้าอยู่ฝนเอาโชคให้เฮาวะนี่มัน เอาให้แห้งให้ปังด้วยพี่น้องนะครับในทางแม่หวี วันนี้นะครับ ลอตเตอรี่มันยังซะเลยขายเบิดแล้ว หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ
อันนี้สามชัดขนาดนี้เหลือแต่ว่าอันนี้สิเป็นเจ็ดเจ็ดชัดบักแก้วเลยล่ะนี่
อืม ครับ
นี่ต่อกันลงมาเจ็ดตัวที่สามตัวล่างหนึ่งงามค่ะ
อืม
นี่ล่ะ
ฝนกระตกมามีไม่นี่ขายได้ไหมมีพ่อได้ขายพ่อมัน
จ้าขายขายดีซุมื้ออยู่
ขายดีสมุยเนาะฝนตกกับ
จ้า ค่ะ
พ่อได้ขายเนาะมันบ่แห้งเนาะมันพอลิ่น
พอได้ขาย แม่น
อืมนะครับ
ตกแห้งตกคอยก็ขายแม่หวีก็ได้
แห้งตะคอยขาย
บ่ลูกค้า
อืมทากระทากระข้อง
ถ้าของผู้เพิ่นเคยกินกับเฮาเฮาก็ไปส่งเพิ่น
แม่นตัว ครับผม เอานะครับวันนี้ก็สิได้ไปขายของกันเด้อนะครับขอบคุณแม่วีหลายที่แบ่งปันในทาง เอฟ ซี นะครับเอานะครับโค้งสุดท้ายสรุปนะครับว่างวดนี้แม่หวีฝันว่าพอต้องนะครับ บอกไปซื้อเลขให้นะครับฝากซื้อเลขหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับแม่หวีก็ซื้อได้นะครับ ซื้อจนได้ไปพอต้องจนพอต้องดีใจนะว่าได้อีหลีนะครับเลขเพิ่นเน้นคือเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ เลขสามตัวเลยหนึ่งเก้าเจ็ดเน้นๆเลยนะครับเด้องวดนี้ให้โชคให้มันให้ถูกเลขลำลำเรื่อยๆสุขสุขคนนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมาเลยกะ ขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้องให้โชคให้มันนำแม่หวีในงวดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่น ก็มาแบ่งปันแล้วนะครับให้โชคให้มันกันครับเดี๋ยวฝนก็ลิ่นพี่น้อง
เอาเจ็ดเจ็ดเก้าก็ยังแค่คน
แม่มายังไงเถอะ
หมดเลย
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ว่าเลขเบิดแล้วนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผู้ใดหาซื้อได้ก็ฟ้าวซื้อเด้อพี่น้อง
เก้าเจ็ดเก้าหมดแล้ว ไม่เหลือ